เปิดเผยเรื่องราวของน้ำแข็ง AF เจ็ด หนุ่มมาสเซอร์นักล่าฝันที่เปลี่ยนชีวิตเป็นธุรกิจกับภรรยา น้ำแข็ง ชญาน์ทัต อยู่เป็นแก้วเป็นชื่อที่เสนอชื่อเสียงในวงการบันเทิง ตั้งแต่เข้าแข่งขันในเวที AF เจ็ด ที่เป็นที่รู้จักกันกว้างในเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันทั้งๆที่เริ่มต้นชีวิตเป็นนักศึกษาทางกฎหมายแต่หัวใจของเขากลับผูกพันกับดนตรีตั้งแต่ยังเด็ก น้ำแข็งเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีความสามารถทางดนตรี ทั้งเล่นกีตาร์เบส และกลอง ซึ่งเป็นความฝันของเขาที่จะได้เป็นนักดนตรี แม้ว่าน้ำแข็งจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการเรียนร้องเพลง หรือเวทีแข่งขันก่อนแต่เขาก็ได้เข้าแข่งขันในเวที AF เจ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยบุคลิกเท่และจริงใจต่อสิ่งที่รักทำให้เขามีโอกาสได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน หลังจากแข่งขันจบน้ำแข็งเริ่มทำงานในเส้นทางบันเทิง ด้วยผลงานการแสดงภาพยนตร์ เรื่อง Smallroo กูแนว เป็นการงานแสดงครั้งแรกของเขาแต่ก็ไม่ได้มีผลงานในวงการบันเทิงต่อไป แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่จบลงที่นี้เพราะน้ำแข็งได้เก็บความฝันไว้และเปลี่ยนชีวิต เป็นธุรกิจกับภรรยาคือเอย พรภิชญาโพทองผู้บริหารสาวสวย และคนเก่ง ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์จากชุดก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป น้ำแข็งได้เปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ช่วยธุรกิจของภรรยาและเข้ามาช่วยเพิ่มความสำเร็จให้กับธุรกิจของภรรยา ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าทึ่ง แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันใครจะเชื่อว่านักดนตรีจะเปลี่ยนชีวิตเป็นธุรกิจกับภรรยา และนี่ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจที่เราเห็นได้จากเรื่องราวของน้ำแข็งคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ มาบอกความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้